บ่แม่นว่าสิเอาตามใจเจ้าของแต่ว่าผมสัญญาไว้แล้วว่า งานผมต้องมีนุ๊กปายทำไมถึงต้องมีนุ๊กปายครับเพราะว่าเด็กน้อยสองคนเนี่ยมาช่วยเหลือผม ในวันที่ผมล้มหนักๆงานฟุตบอลตีนตีนเปิมผมตอนน้องกำลังดังๆตอนนุ๊กปายกำลังดังๆมีกระแสน้องกับมาซอยข้างน้องมามาซอยนี่ก็แล้วเลยโอเคแหละคนก็จะมาในระดับหนึ่งแต่พอน้องมาช่วย ก็ทำให้ อ่า ภาพบรรยากาศมันก็ดูคึกคื้นขึ้นนะครับและที่สำคัญคือแฟนคลับของน้องเนี่ย support ผม จนได้กลับมา มีชีวิตชีวาอีกรอบหลังจากที่ตัดสินใจเหมือนกับวางมือไปแล้วเนาะ
เหตุผลเนี่ยแหละจ้าว่าทำไม งานพี่ก้องห้วยไร่อีลีน่าถึงต้องมีนุ๊กปายเนาะเพราะนุ๊กปายเคย เคยไปช่วยพี่เขาเคยไปทำอะไรอย่างเงี้ยช่วงสมัยที่น้องอยู่ค่ายเก่าเนาะ เป็นงานฟุตบอลปีแรกเลย แบบ คือเล่นฟุตบอลแบบฝุ่นตลบอะปีแรกเลยอะเออแล้วค่ายสิงห์แล้วก็มีน้องเราเนี่ยแหละไปช่วยคือแบบเราพี่ก้องก็บูมขึ้นมา คือเขาก็ดังอยู่แล้วแต่มามีกระแสอีกทีคือช่วงที่แบบว่า เอ่อ เอฟ ซี ให้รางวัลหน้าเวทีแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย ด้อมพวกเรารู้สึกว่าด้อมพวกเราเนี่ยแหละเป็นด้อมแรกที่ทำให้พี่ก้อง เอ่อมีกระแสเอาของแปลกไปให้แล้วพี่ก้องก็ด่าอะไรอย่างเงี้ยเออ เพราะแบบนี้แหละพี่ก้องถึงผูกขาดเลยนุกปายทุกปีจนกว่าน้องไม่อยากขึ้นน้องก็ไปเล่นไปอะไรแบบเนี้ยทุกคนไม่ได้ไปเต็มวงอะไรแบบเนี้ยนะคะ feel แบบให้น้องไปพักผ่อนไปเล่นไป เจอพบปะสังสรรค์เพื่อนพี่อะไรอย่างเงี้ย เนาะเหตุผลนี้แหละจ้ะ
อาจารย์ หมอลำยังเลย หมอลำยังเลย
เห็นไปไหนก็ได้ แล้วแต่เรื่องของเขาเลยเด้อ สงใจบ่ในหัวใจรักกันหัวใจไอ้ชอบเจ็บโดน พี่น้องช่วยไปช่วยลำหัวใจหมอลำชามโร ทำงานไอ้หนุ่มหมอลำอยากเบาดอกแต่หูอยู่ดอกจะเป็นตัวคนอื่นปากคำไปหักสาวหมอลำคนเคยลำพึงวันนี้หมอลำคนอื่นเราเป็น